ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมอภิชานะครับยังอยู่บ้านน้ำพลนะครับตำบลน้ำพลอำเภอหนองวัวซ้อนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่กับพี่ประดิษฐ์คือเก่านะครับเมื่อกี้เขาไปสวนยางแล้วเป็นจังไดยางพาราพอใจบ่ครับ
ครับพอใจ
แต่ว่าราคามันถือไปนิดเนาะ
ครับ
จักบาทก่อนตอนนี้
15 บาท
15 บาทนะครับมื้อนี้นะครับก็เอา15กับ15ละนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นก็โอเคนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่ประดิษฐ์แล้วนะครับพี่ประดิษฐ์นี่เป็นคู่ยางนะครับเป็นหมอดินแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ประดิษฐ์ก็คือได้เป็นนำร่องนะครับปลูกปาล์ม นะครับปาล์มน้ำมันแม่นบ่ครับ
ครับผม
อยู่หนองวัวซ้อนะครับปาล์มน้ำมันนี่เป็นพันธุ์นี้หยังก่อนครับ
พันธุ์เนเธอร่าครับ
เนเธอร์แลนด์แม่นบ่ครับก็เป็นพันธุ์นิยมเนาะ
ครับ
นะครับ พี่น้องบ้านเฮาตอนนี้นิยมปลูกกันหลายบ่
อยู่แถวนี้ก็ปลูกกันเยอะอยู่ครับปลูกหลายครับครับ
เริ่มปลูกกันหลายแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้มาตอนนี้นะครับ4 เดือนให้หลัง ตอนที่มาเนี่ยก็คือปาล์มอายุ2 ปี 8 เดือน
ครับ
ตอนนี้4 เดือนแล้วก็ประมาณ3 ปี 2 เดือนเขาเก็บไปจักเทื่อแล้วครับหลังจากมื้อนั้น
เก็บประมาณ4 เทื่อ
ประมาณ4 เทื่อนะครับ
พอพักหลังมามันราคามันถูกมาเลย
อ๋อตอนนี้เหลือยูโรจักบาท
เดี๋ยวนี้2 บาทกว่า
โอ้ยเป็นตาลูโตนเนาะครับพี่น้องภาคใต้ได้4 บาทกว่า <laughs> พี่น้องภาคอีสานได้2 บาทกว่านะครับแล้วตอนนี้เขาก็พักเลย
ครับ
นะครับที่นี่ได้มีโอกาสได้ใช้ G2 G9 นี่ไปจักเทือแล้วครับ
8 เทื่อครับประมาณครับ
8 เทือแล้ว ก็พร้อมกับยางแหละฉีดยางย่ำใดก็มาฉีดปาล์มย่ำนั้นนะครับที่เห็นมันเป็นจังไหนช่วงนี้มันเป็นจังไหนบอกพี่น้องเขาฟังเบิ่งนิดหนึ่ง
ครับ คือช่วงนี้มันเป็นอย่างครับภาษาเขาเรียกว่าอย่างข้อขาด
ปาล์
ครับเป็นปาล์มข้อขาด
มข้อขาดหมายถึงว่า
มันก็หยุดพอมันสิหมดรุ่นมัน
โอ
แล้วมันรุ่นใหม่มันสิขึ้นมานี่มันก็สิ
้ ปาล์มหมายถึงว่าปาล์มรุ่นที่เขาเก็บขายนี่มันสิหมดรุ่นมันช่วงมันขาดช่วง
ครับมันสิหมด ครับมันขาดช่วง
แต่ว่าที่เห็นชัดเจนตอนนี้ที่ชัดเจนก็คือ
มันขึ้นใหม่
มันขึ้นไม่นี่ขึ้นทีบ่ครับ
ครับ ขึ้นก็ 80% ของก้าน
80% ของการนี่
ครับ
ของการนี่
ครับ
นะครับถือว่าขึ้นแทบสิทุกการเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
นะครับครับ ปาล์มนิทลาอายุ3 ปี
ครับ
2 เดือนนะครับที่ใส่ G2 G9 ไปอันพวกนี้ก็คือจังไหนปล่อยไป
ปล่อยให้ไก่กินปล่อยให้ไป มันราคามันถูก
โอ้ยเป็นตาลุตนพี่น้องเกษตรกรปลูกปาล์มนะครับหนองบัวซ้ออุดรครับ ราคา2 บาทกว่าๆนี่เก็บบ่คุ้มนะครับก็เลยตัดสินใจปล่อยไปนี่แหละ
ครับ บ่คุ้ม ครับ
นะครับอันที่ติดอยู่นี่ก็ กัดกั้นใจเอารุ่นใหม่เอามาสันเถาะ
ครับจะรุ่นใหม่
นะครับเขาฉีดไปแล้ว8 เทือนะครับที่นี่อยากให้พี่ประดิษฐ์นะครับฝากพี่น้องเขานิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับปาล์มนะครับภาคอีสานเฮานะครับมันมีแนวโน้มจังไดแล้วก็ ผู้ใดปลูกช่วงนี้สิได้แบบใดบอกพี่น้องเขาฟังนิดนึงครับแล้วก็
เพื่อเรื่องการปลูกปาล์มครับเพราะว่ามัน มันก็เสี่ยงอยู่เพราะว่าของเกษตรเราก็รู้ว่ามันขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
มันเอาแน่นอนบ่ได้เพราะเพิ่นว่าชาวสวนปาล์มนี่ภาคอีสานนี่อยากให้จับกลุ่มกัน
ครับ
เฮาสิมีการต่อรองกันจั่งได้ดีขึ้นเพราะว่าเหมือนกับคนภาคใต้เขาได้4บาทกว่านี่เฮายังได้2บาทกว่า
แม่นอยู่ครับ มันก็เพราะว่ามันต้องส่งลงไปไต่คือเก่า
ครับ
เขาก็ต้องมีการตัดราคา
ครับ
นะครับแล้ว ที่เห็นชัดเจนเลยหลังจากแต่ก่อนหน้านี่เฮามีการได้ใส่ปุ๋ยแบบใดครับ
เมื่อก่อนนี่ใส่ปุ๋ยเคมี
พวกปุ๋ยเคมีนะครับลักษณะของการถอดยอดลักษณะของใบลักษณะของการติดลูกนี่เป็นจังได
ครับ มันบ่ติดครับ
มันบ่ค่อยติด
มันบ่ค่อยติด
มันสิเป็นที่เฮาเห็นเป็นมันจะเป็นปาล์มกระเทยออกมาซะส่วนใหญ่
ครับ ครับคือจังมาเที่ยวก่อนบ่
นะครับ ครับ
ที่ผมพาเบิ่งมันสิเป็นนายเป็นนายออกมามันสิบ่มีลูก
ครับ ออกแต่ช่อแต่ว่าบ่ติดลูกแต่ว่าตอนนี้นี่คือติดมาได้บ่ครับนี่
ครับ ครับอันนี้มันสิติดเบิดเพราะมันสิมีก้านนี่ก็
ติดมาเลย นะครับ
มีก้านเท่าใดมันมีช่อเท่านั้นเลยขึ้นมา
มองใดมีมองว่างนี่มันขึ้นหมดเลยว่าซั่นเถาะนะครับ
ครับ
มั่นใจซ้ำใดกับ G2 G9 ฝากพี่น้องเขานิดนึงครับพี่น้องชาวไทยชาวลาวเขาได้ฟัง
ก็เพิ่นว่า กี่ทู่กี่เก้านี่ผมยอมรับว่า เยี่ยม รู้จักว่าใส่แล้วนี่ผมเพราะว่าเขาก็มาใส่นี่พอผมมาใส่นี่ประมาณเกือบถึงปีแล้ว
ครับ
ผมมาทดลองใส่ตั้งแต่ก่อนเปิดยาง
ครับ
แล้วก็มาใส่คูณกับปาล์ม
ครับ
รู้สึกว่าประทับใจหนึ่ง
ประทับใจ
มัน ครับเรื่องยางนี่มันให้ชัดดี
ให้ชัดดี
ให้หัก
เลี้ยงใบเลี้ยงยอดดีครับ
เรื่องยอดนะครับ เรื่องปาล์มคือกัน
เรื่องปาล์ม
ปาล์มนี่สังเกตเบิ่ง ปาล์มนี่มันสิขึ้นยอดตลอด
ครับ
แล้วก็ให้ลูก
ครับ
ผลดีของมันคือ การติดลูกนี่ ใบมันสิงามปานใดก็สร้างถ้าบ่ให้ลูก
โอ้ปกตินี่ใบงามเลยแหละแต่ลูกบ่ให้แต่ว่าตัวนี้ใบงามแล้วลูกให้พร้อม
ครับ ลูกบ่ให้ ครับให้ลูกพร้อม
นี่คือ G2 G9 ของเฮาแล้วปีนี้ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรือบ่ครับนี่
ครับ ยังครับยังบ่ใส่เลย
บ่ทันแตะเลยว่าซั่นเถาะ
ยังบ่ได้ใส่เพราะผมใส่คือผมใส่ชีวภาพ
นะครับ ครับ
คือใส่ปุ๋ยชีวภาพคู่กัน
ครับ ครับเว้าดีๆนะครับเพราะว่าเป็นทั้งหมอดินเป็นทั้งคู่ยางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเฮาบ่ได้เอาเรื่องที่หลอกลวงมาคุยกันนี่คือเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วได้ข่าวว่าปลูกข้าวใส่ปุ๋ยไป3เทื่อ G2 G9 ไป3 เทื่อว่าข้าวงามงามมาซั่น
ครับ ก็สิพาไปเบิ่งนี่แหละครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับสิพาไปเบิ่งนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเฮาสิมาเยี่ยมชมนะครับสวนพี่ประดิษฐ์อยู่เรื่อยๆนะครับโอกาสทุกครั้งที่ได้มีโอกาสได้มานะครับอุดรธานีนะครับก็สิเข้ามาเก็บข้อมูลอัปเดตสถานการณ์เพราะว่าปาล์มนี่เป็นไม้ที่อยู่ได้30 ปีแม่นบ่พี่
ครับผม
คันใส่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วผลผลิตออกเรื่อยๆนี่สิเป็น story ที่บอกพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งภาคอีสานนะครับภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยนะครับที่มีโอกาสได้ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งภาคใต้นี่ถือว่าเยอะนะครับแล้วปีนี้มีปัญหาอย่างมากถือว่าเทปนี้นะครับนี่อยู่ที่อีสานนะครับสภาพอากาศแห้งแล้งแต่ว่าให้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็ถือว่าเอาข้อมูลตรงนี้มาบอกพี่น้องนะครับสำหรับผมอภิชาการจากกับสวนปาล์มกับพี่ประดิษฐ์นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปกับภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศนะครับสวนปาล์มของพี่ประดิษฐ์ที่บ้านน้ำพ่นตำบลน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งใครอยากมาก็เข้ามาหาได้เลยนะครับบอกว่ามาหาใคร
ครับ ถ้าบ่เชื่อก็มาชมเลยมาหาพ่อฝนดู
มาหาพ่อฝนนะครับมาได้เลยครับ
เพราะแถวนี้เขาจะรู้หมด
โอเคครับผมกับพี่ประดิษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเราพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับสบายดี